สวัสดีครับ วันที่สอง นะ คลิปนี้น่าจะวันที่สามอ่ะเพราะเดี๋ยวจะนอนแล้วไม่ไหวก็จะไป กินคงกินได้นิดเดียวด้วย อืมไม่มีของไม่ของไม่ค่อยน่ากินด้วย เป็นด้งนะเป็นด้งแซลมอนกับอิคุระโอเคนะ จะมาเจอ นี่เดี๋ยวกินตรงนี้กันทำไมได้สองอย่าง กินในไทยแม่งจืดเบ้งเลย ไม่ให้ใส่โจ๊กเอาไม่ให้ใส่น้ำต้มในข้าวอ่ะ ต้องเอาโชยุโรยนิดนึงโอเคนะครับ ลองกินกันเนี่ยวันนี้มาเก็บกินต่อ เพราะเดี๋ยว พิมพ์หน้า ไม่รู้ใครมีอะไรอยากจะให้กินโชว์ครับบอกมาได้นะครับสวัสดีครับ